คลิปนี้นะคะก็สอนวิธีการแยกนะคะ ข้อมูลในคอลัมน์เดียวกันแบบนี้นะคะ ให้ออกมาเป็นหลายคอลัมน์ตามข้อมูลที่เราต้องการจะแยกค่ะ อย่างนี้เรามีชื่อกับนามสกุลเราก็อาจจะต้องการแยกให้เป็น 2 คอลัมน์แบบนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเรามีข้อมูลเป็นชื่อ ชื่อกลางนามสกุลเราก็ต้องการแยกให้เป็น 3 คอลัมน์โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง Copy วางด้วยตัวเองเนาะมันก็จะมีวิธีการอยู่ค่ะ ง่ายมากเลยโดยการนะคะ เข้าไปตรงแท็บเครื่องมือ Data ค่ะ แล้วก็ไปตรง Text to Column นะคะ ถ้าเราลองกดดูโดยที่เรายังไม่ได้เลือกข้อมูลอะไร มันจะขึ้นคำเตือนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกข้อมูลที่เราต้องการจะแยกเนาะ ให้เราคลุมก่อนนะคะ ข้อมูลที่เราจะใช้คลุมแบบนี้ เราค่อยไปกดตรง text to column ค่ะ พอกดปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เรานะคะก็จะเลือกช่องบนที่เขียนว่า delimited อันนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกด next ค่ะ ทีนี้จะมีมาให้เห็นนะคะว่าเราจะเลือกแยกด้วยคำสั่งอะไรเนาะ อย่างอันนี้เป็นช่องว่างระหว่างคำนะคะ ให้เราเลือก space ค่ะ ถ้าเรากด space ออกไปลองกด semicolon ดูเนาะ เห็นไหมว่าตรงนี้ไม่ใช่แบ่งด้วย semicolon นะคะ ตรง data preview ข้างล่างก็จะเห็นว่าตรงนี้ยังไม่มีเส้นแบ่งนะคะ ลองเลือก space อีกครั้งหนึ่งจะเห็นไหมเอ่ย จะมีเส้นแบ่งตรง space ที่เราต้องการค่ะ ตรงช่องนี้นะคะ ให้เลือก destination ก็คือช่องที่เราต้องการจะให้มันแยกออกมา ถ้าเราไม่เลือกนะคะ มันก็จะยังอยู่ช่องเดิมที่เราคลุมไว้นะคะ ลองกด finish ดูเห็นไหมคะ มันจะถูกแยกโดยเริ่มจากช่องแรกของเรานะคะ ลองกด back กันดูค่ะ ถ้าเราไปเลือก destination จะเป็นยังไง ลองดูนะคะ อันนี้เลือก space ถูกต้องเนาะ กด next ค่ะ destination นะคะ เราก็เลือกได้เลย สมมติเราจะเลือกให้มันมาอยู่ช่อง D กับ E ก็คลุมแบบนี้เลยนะคะ กด finish เห็นไหมเอ่ย มันก็จะถูกมาวางไว้ตรงนี้ตามที่เราเลือกไว้ค่ะ มาลองทำตัวอย่างต่อไปนะคะ โดยอันนี้เราจะมีชื่อ ชื่อกลางแล้วก็นามสกุลเนาะ แล้วก็ตัวที่แบ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นคอมมาค่ะ ลองดูเลยค่ะ สมมติเราคลุมข้อมูลไปกด text to column นะคะ เลือกเหมือนเดิมเลยค่ะ delimited เนาะ กด next ทีนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจาก space นะคะ เป็นคอมมาเนาะ เพราะข้อมูลของเราเป็นคอมมาใช่ไหมคะ พอเลือก space เห็นไหมเอ่ย นี่มันก็จะไม่ถูกแบ่งให้ค่ะ กด space ออกแล้วเลือกคอมมาแทน เห็นไหมเอ่ย นี่จะถูกแบ่งออกมาเป็น 3 คอลัมน์แบบนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็นะคะกด next ได้เลย แล้วก็ไปเลือก destination เนาะ สมมติเราต้องการจะให้มันออกมาเป็น 3 คอลัมน์ DEF ก็คลุมแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็กด finish ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูกันได้นะคะ